วันนี้เราจะมาทายกันนะคะ ว่าผมทรงนี้มีกิ๊บทั้งหมดกี่ตัว ที่เห็นอยู่ๆ นี่ก็คือน้าผมขย้มเองนะคะ นี่แต่มอยอันนี้ก็ทำเองเหมือนกัน ตอนทำไม่ยากเท่าตอนแกะ อ่ะ นี่ไปตัวที่ 1 ตัวที่ 2 อันนี้ก็คือที่เก็บหางเปียนะคะ นี่ตรงนี้แหละที่ยาก มันจะอยู่ตรงที่แบบระหว่าง ภาพไม่ทันตัวที่ 3 แหละ เป็นตรงที่แบบว่าเชื่อมกันระหว่างตัวมุ้งกับตัวผมนะคะ ตัวที่ 4 ผ่านไป ก็คือยังดึงไม่หลุดนะ อันนี้ตัวที่ 5 นี่ติดอยู่กับมุ้งเลย คือตรงมุ้งว่ามันจะมีหัวค่ะ เราก็จะใส่กิ๊บเข้าไปในหัว เวลาเสียบผมมันก็จะแน่นขึ้น อันนี้ก็คือเป็นตัวที่ 6 แหละ มีซ้ายก็มีขวา ไปแกะ ตัวที่ 7 อ่ะ ตัวที่ 8 ตัวที่ 9 อ่ะ ยัง ตัวที่ 10 มุ้งก็ยังไม่หลุดอีก ตัวที่ 11 โอเค โอ้โห คลิปแม่งไวมาก 2 ใช่ไหม เมื่อกี้ทุกคนเห็นเหมือนกันใช่ปะ โอเค ติดอยู่กับหัวเป็นตัวที่ 13 นะคะ จากนั้นเราก็มาแกะเปียทั้งสองข้างออก คลายผมออก ที่แบบแน่นๆ มาทั้งวัน อ่ะ ตัวที่ 13 ผ่านไป ทีนี้จะมอยข้างหลังค่ะ 14 ไอ้ก้อนๆ ข้างหลังนี่ก็ขย้มเองเหมือนกันนะ คือเรามัดเป็นดังโงะแล้วเราก็ยัดมันเข้าไปข้างในผม สภาพมันก็จะแบบเละๆ นิดหนึ่ง ฉีดๆ สเปรย์เข้าไปก็แบบ พอใช้ได้อยู่นะ ว่าไปแล้ว ยุ่งผมพันกัน ต้องตัดไหมช่อนี้ยังไงเอ่ย เมื่อกี้เท่าไหร่แล้วนะ 14 ปะ อันนี้ตัวที่ 15 มาแล้ว พอดีจบคลิป 15 ตัวนะคะ บ๊ายบาย